สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องมาดูตลาดพืชพันธุ์ไม้นะครับเนาะ ที่บ้านด่านม่วงคำเนาะครับเนาะ ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครอีกแล้ว ตามคำขอของพี่ป้าน้าอาเนาะครับเนาะ อุ้ย บ่าวแอด ช่วงนี้ก็เข้าฤดูการปลูกต้นหมอกต้นไม้เนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนตอกยืนต้น ไม้ประดง ไม้ประดับ หรือว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวของเรา ใครสนใจนะครับเนาะ มุ่งตรงมาเลยที่บ้านด่านม่วงคำ ตำบลบ้านด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครของเฮาเนาะครับเนาะ บ่าวแอดก็จะมีหลากหลายพันธุ์ไม้เนาะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดงประดับเนาะครับเนาะ ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหมากหอกหมากหุ่ง หรือว่าจะต้น ท่านผู้ใดที่บ่อยากกล้าพันธุ์เองเนี่ย เห็นไหม แม้แต่ผักขึ้นฉ่ายนะครับ ราคาย่อมเยาที่นี่นะครับ ที่ตลาดตรงเนี้ย เนี่ย ตลาดพันธุ์ไม้ของบ้านด่านม่วงคำนะครับ นี่เห็นไหม 3 บาท 4 บาทเนาะครับเนาะ เนี่ยถูกๆ เองเลยพี่น้อง อยู่ในตรงเนี้ย ไม่ว่าจะชอบในการปลูกมะละกอ มันขาดบ่ได้เด้อคนอีสานบ้านเฮา ตามมาเบิ่งกันครับ นี่เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นฮอลหลอกฮอลแลนด์ หรือว่าหลายสายพันธุ์ เห็นไหม ต้นมะละกอพันธุ์เตี้ยเด้อครับพี่น้อง อุ้ย บ่าวแอดได้เอาไปปลูกแล้วสุดยอดมากๆ เลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาเดินชมเนาะครับเนาะ ไม่ว่าอยากจะได้ตรงเนี้ยครับเนาะ ด้านหลังของบ่าวแอดก็มีพี่จง พี่จุ๋ย พี่เอมเนาะครับเนาะ รอพี่ป้าน้าอา หรือว่าทั้งตลาดตรงเนี้ย เนี่ย พันธุ์ไม้ทำเป็นอาชีพเสริม เสริมสร้างรายได้ หรือว่าทำเป็นอาชีพเลย ที่บ้านตรงเนี้ยทำกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย ใครชอบเนาะ แบบพันธุ์แขกดงแขกดำ หรือว่า อุ้ย ต้นพริก ต้นมะเขือ ในการปลูกพืชผักสวนครัวเนาะครับ เชิญตรงนี้ได้เลยเนาะครับ บ่าวแอดก็จะพาไปดูเนาะ วันนี้ก็ที่ตลาดเนาะครับเนาะ พันธุ์ไม้ที่บ้านด่านม่วงคำเนาะครับเนาะ หมู่ที่ 1 เนาะครับเนาะ มาได้เลยเนาะครับเนาะ อุ้ย อัธยาศัยดีเนาะครับ พี่ป้าน้าอา เห็นไหม ถูกๆ เองเด้อพี่น้องนะ 5 บาท 10 บาท แล้วแต่รุ่นแต่ขนาดเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนด้านหลังของบ่าวแอดมีต้นกล้าพันธุ์ผอกพันธุ์พริกมะเขือ เราไม่ต้องกล้าเองครับ มาที่นี่จบเลยนะครับ ไปปลูกแป๊บเดียวนะครับเนาะ โอ้โห บ่าวแอดมาใช้บริการบ่อยตรงเนี้ยเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแคฉันบอกฉันบ้างเนาะครับ โอ้ย พืชผักสวนครัวเยอะแยะไปหมดเลยนะพี่น้อง ตามมาเบิ่งมาชมกันว่ามันสิสมคำที่ว่าบ่าวแอดพูดหรือเปล่า เนี่ย แต่ละร้านแต่ละร้านอาจจะมีลูกคงลูกค้าเนาะครับเนาะ แวะเวียนมาที่นี่เยอะแยะไปหมด ทางหลายๆ หมู่บ้านที่เขาอาจจะมาดู เอาไปปงเอาไปปลูก เพื่อจะเอามาเป็นคันรถเลย มาเยี่ยมมายามตรงนี้เลยเนาะครับเนาะ ที่บ่าวแอดอยากขอแนะนำเนาะครับเนาะ อำเภอโคกศรีสุพรรณของเฮา จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ตรงเนี้ยสุดยอดมากๆ เนี่ยฮะ เนี่ย ต้นสวยๆ เลยเนี่ย ไปปลูกแป๊บเดียวแล้วก็ได้ทานแล้วเนาะครับ เหมือนบ่าวแอดไปปลูกเนี่ย โอ้ย คนที่บ้านเขาถามว่าบ่าวแอดไปเอามาจากไหน พันธุ์นี้ทำไมมันโอเคจังเลยเนาะครับเนาะ พันธุ์เตี้ยเด้อครับพี่น้อง ไปปลูกตามขอบสระเนาะครับ หน้าบงหน้าบ้าน เอาไว้กินเนาะครับเนาะ อุ้ย สุดยอดเลย ตรงเนี้ย ไปดูกันครับว่ามันเป็นคือบ่าวแอดคุยอยู่บ่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งกันนะ ตามมาครับ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย เพิ่นก็จะเพาะ ต้นกล้าพันธุ์เนาะครับเนาะ พวกมะละกงมะละกอเนาะครับ ต้นงามๆทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะ 4 บาท 5 บาท ถ้ามารับหน้าสวนก็จะเป็นอีก แล้วแต่เฮาคุยกันกับแม่ขอกแม่ค้าใจดอกใจดี โอ้ย บอกว่ามากับช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เนาะครับเนาะ พี่ปาพี่เอมเนาะครับเนาะ หรือว่าพี่จุ๋ย เพิ่นบอกคุยกันได้เนาะครับเนาะ นี่เห็นไหม หลากหลายเนาะครับเนาะ มะละกงมะละกอ ฮอนหลอกฮอนแลนด์เนาะครับเนาะ แล้วแต่ความชื่นชอบของพี่ป้าน้าอาเนาะครับเนาะ เห็นไหม ต้นสวยๆงามๆไปปลูกแป๊บเดียวเนาะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตออกมาให้เราชื่นชมเนาะครับเนาะ ขาดบ่ได้เด้อคนอีสานบ้านเฮาไปปลูกอยู่ตามขอบคูสงคูสระเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้พืชผลต่างๆ ก็มีครบจบที่เดียวนะครับเนาะ ที่บ้านด่านม่วงคำของเราเนาะครับเนาะ มาง่ายนิดเดียวเอง อู้ย ครับ นี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นต้นกล้าพริกเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพริก เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย ถูกๆเนาะครับเนาะ ใครสนใจเนาะครับเนาะ ที่บ้านด่านม่วงคำเนาะครับเนาะ อำเภอโคกศรีสุพรรณของเฮา เห็นไหม มะหยอกมะยมเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็ขาดไม่ได้สำหรับพี่ป้าน้าอาเนาะครับเนาะ ที่เนี่ยที่เห็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าต้นย่านางก็มีให้พี่ป้าน้าอาได้พี่น้อง สุดยอดสุดโต่งอีหลีเนาะครับเนาะ เฮ้ยเบิ่งเนี่ยเพิ่นทำต้นกล้าพันธุ์เนี่ยเห็นไหม พันธุ์พืชผักสวนขอกสวนครัวเนาะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นมุมพืชผักสวนครัว ตรงนี้เนาะครับเนาะ มีประโยชน์หลากหลายคือกันเนาะครับ ใส่เวลาเฮาจะซัวกงซัวไก่เนาะ เนี่ยผักแพวบ้านเฮาพี่น้อง เห็นไหม เพิ่นปลูกไว้ทำต้นกล้าพันธุ์ไว้ให้พวกเราได้ดูได้ชม ให้มาเลือกมาหาเนาะครับเนาะ เอาไปปลูกไม่ต้องกล้าเอง เห็นไหม ในผักแพวพี่น้อง อุ้ยเนาะ ต้นงามๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม เนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม จะพาพี่พาน้องไปชมเนาะครับเนาะกัน สำหรับคนที่ชอบเนาะครับเนาะ ปลูกเนี่ย บ่าวแอ็ดเชื่อเลยเนาะครับเนาะว่าพี่ป้าน้าอานะชอบปลูกชอบผังกันอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เห็นไหม แคชั้นบ้างก็มีเนาะครับ ไปสนใจต้นเล็กต้นใหญ่แล้วแต่เรา นี่เห็นไหม ดำหนอกดำเนินมีหมดเนาะครับ มะละกงมะละกอเนาะ เนี่ยเห็นไหม พาพี่พาน้องมาเบิ่ง โอ้โหเนาะครับเนาะ นี่มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย ใครสนใจเนาะ ขุดหลุมปลูกได้เลยเนาะครับเนาะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แขกดกแขกดำเนาะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหม พันธุ์ตอกพันธุ์เตี้ย แล้วแต่เราชื่นชอบเด้พี่น้อง เห็นไหม เนี่ยมาที่นี่จบได้เลยทีเดียวเลยเนาะครับเนาะ เห็นไหม เนี่ยต้นกล้าสวยๆเนาะครับเนาะ ใครสนใจเนาะครับเนาะ ทักทายไถ่ถามมาได้เนาะครับเนาะ พันธุ์ดำดอกดำเนิน พันธุ์แขกดงแขกดำเนาะครับเนาะ เนี่ย แล้วแต่เฮาชอบเนาะครับเนาะ พันธุ์ตอกพันธุ์เตี้ยเนาะครับเนาะ ก็มีให้พี่ป้าน้าอาเลือกเนาะครับเนาะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ลูกค้าเพิ่นก็มารับไปหลายเลยเด้พี่น้อง วันเนี้ยเนาะ เนี่ย ผักผอกผักแพวเนี่ย เห็นไหม ผักแพว เดี๋ยวบ้านเราเนี่ย เห็นไหม งามๆ เนาะ เนี่ย บ่าวแอ๊ดก็อยากขอแนะนำให้พี่ป้าน้าอาเนาะครับเนาะ สนใจเนาะครับ โดยตรงเนี้ยคือพี่จอกพี่จุ๋ยเนาะครับ ในเบอร์ถอกเบอร์โทรเพิ่นก็มีไว้ให้เนาะ เนี่ย พี่จุ๋ยนะครับ เนี่ย เบอร์ถอกเบอร์โทรเนาะครับเนาะ ให้พี่ป้าน้าอาได้ไถ่ถามกันเข้าไปเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นต้นมะขอกมะเขือเห็นไหม นี่บรรยากาศที่บ่าวแอ๊ดอยากพาพี่พาน้องมา หรือว่าเนาะครับเนาะ ใครสนใจเนาะครับเนาะ ไม้ประดงประดับเรียบร้อยแล้วก็อยากได้พวกไม้ยืนต้นเนาะครับ ฝรั่งมีเบิดเด้อพี่น้อง ทุลงทุเรียนบ่าวแอ๊ดก็มาใช้บริการที่นี่บ่อยมากเลยเนาะ เนี่ย เห็นไหม ต้นกล้าพริกเนาะ เนี่ย จากร้านของพี่เอมเนาะ พี่เอมคนสวย วันนี้ไม่รู้ไปไหนเมื่อกี้ เห็นแวบๆ เนี่ย อาจจะเป็นต้นกล้าพริกของพี่เอมเพิ่นทำไว้ให้เนาะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย 5 บาท 10 บาท ถูกๆ เองเลยพี่น้อง เนี่ย ถ้าเอาไปปลูกแล้วเราจะแบ่งออกมาเป็นต้นเป็นต้น มันจะได้หลายหลุมได้พี่น้อง หมากพริกบ้านเฮาเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็คือเนาะครับเนาะ ตลาดพันธุ์ไม้เนาะครับเนาะ ไม้ผลไม้ประดับของบ้านด่านม่วงคำหมู่ 1 เนาะครับเนาะ เพิ่นจะทำแบบนี้ซุ้มตรงเนี้ย เห็นไหม แต่ก่อนที่บ่าวแอ๊ดมาเมื่อวานนี้ก็ยังเยอะอยู่ แต่วันนี้เขามารับไปเนาะครับ แต่มีรถเข้ามารับตลอดเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เห็นไหม เข้าเทศกาลเนาะครับ งานบุญต่างๆ เราต้องเข้าวัดเข้าวา เอาต้นดอกดาวเรืองสวยๆ เนาะครับเนาะ เห็นไหมเนี่ย เพิ่นก็จะมีไว้ให้บริการไปประดงประดับเนาะครับเนาะ เนี่ย มาไถ่ถามได้ว่า ต้นดาวเรืองกี่วันกี่วันมันจะออกดอกออกผล ให้เราชื่นชมเนาะครับ ให้มันทันกับงานที่เราต้องการแบบเนี้ย เนี่ย มีหมดให้เลือกเนาะครับเนาะพี่น้อง เห็นบ่ มะขอกมะเขือ เห็นไหมเนี่ย มะเขือเนี่ยเห็นไหม พี่เพิ่นก็เนี่ยเห็นไหม ซุ้มที่ว่างเปล่าคือเขามารับเอาเด้พี่น้อง มารับไปเรียบร้อยแล้วก็จะเอารถกระบงกระบะมารับเลยเห็นไหม เจ้าของร้านคนสวยก็อยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ย รับโทรศัพท์รับออเดอร์เยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหม <laughs> เนี่ย บ่าวแอ๊ดก็มาใช้บริการบ่อยเนาะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าไม้ยืนตอกยืนต้นพวกฝรั่งกิมจอกกิมจูเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นลำหยอกลำไย หรือว่าต้นลิ้นจงลิ้นจี่เนี่ยมีหมดเลยนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นเบอร์โทรของพี่เอมเนาะครับเนาะ เนี่ยโทรมาได้เลยเนาะ อยาก โอ้ย อาจอยากมาเบิ่งเด้ว่า พืชพันธุ์ไม้ตรงนั้นตรงนี้อยากได้แบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ย จะเป็นต้นมะเขือเห็นไหม เนี่ย มะละกงมะละกอเนาะครับเนาะ พืชผักพืชพันธุ์ต่างๆ ธวัชชัยพันธุ์ไม้นะก็มีเนาะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหม มีต้นมะหมอกมะม่วงใครสนใจเนาะครับเนาะ ที่นี่เลยจบเลยเนาะครับเนาะ มีหมดเลย ครบจบที่เดียวเด้อพี่น้อง สำหรับพืช ไม่ว่าจะเป็นพวกสวนคอกสวนครัวเห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ พวกต้นกระท้อน ปุยฟอกปุยฝ้ายเห็นไหม พี่เพิ่นก็จะเอามาเรียงไว้ตรงเนี้ย รอรับพี่ป้าน้าอาที่มา สนใจพืชพันธุ์เนาะครับ เพิ่นจะเอามาเสริมตลอดเลย แต่ละร้านแต่ละร้านเนาะครับเนาะ มาสนใจนี่เห็นไหม เพิ่นจะมาเอามาเรียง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 ไว้ เพื่อคอยให้บริการพี่ป้าน้าอาที่สัญจร อยากได้พืชพันธุ์ไม้เนาะครับเนาะ สวนขวกสวนครัวไปปงไปปลูกกันพี่น้อง เห็นบ่นี่ ต้นหอกต้นหอมเนาะครับเนาะ นี่งามๆ ไม่ต้องไปกล้าเองนะพี่น้อง มาที่นี่จบเลยเนาะพี่น้อง บักพอกบักพริกเห็นบ่ เนี่ยเพื่อจะจัดเรียงเห็นไหม เสริมตลอดเลยเนาะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหม มะละกงมะละกอเห็นไหม ตรงนู้นก็จะเป็นแบบพืชยืนต้นเนาะครับเนาะ ต้นตะกอกตะกบ ไม้ปกไม้ดับ บ้านเราเราก็มีนะพี่น้อง สุดยอดมากๆ เลยเนาะ พาพี่พาน้องไปเที่ยวชมเห็นไหม เนี่ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ย ที่ว่างเปล่าไปแล้วคือลูกค้าเพิ่นมารับเอาไปแล้วเลยนะครับพี่น้อง ต้นมะขามหวานก็มีเนาะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ลำไยอีดอนะครับ เสียบยอดเนี่ยเห็นไหม สุดยอดมากๆ เลย มาที่เดียวจบเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมังขอกมังคุดก็มีเนาะครับเนาะ ลิ้นจงลิ้นจี่เห็นไหม บ่าวแอ๊ดก็มาใช้บริการที่ร้านนี้ตลอดตลอด ไปปลูกทุลงทุเรียนเห็นไหม บ่าวแอ๊ดก็จะมาเอาที่นี่ หรือว่ามะขามหวานเนาะครับเนาะ สายพันธุ์ต่างๆ เนาะครับเนาะ หวานสีถอกสีทองเนาะครับเนาะ ส้มอกส้มโอเนาะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง มะม่วงมะม่วงเนาะครับ มีหลากสายสายพันธุ์เนาะครับเนาะ มาที่นี่เลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ๊ดจะพาพี่พาน้องไปเที่ยวเนาะครับเนาะ นี่เห็นไหม ลำไยเสียบยอดเด้อพี่น้อง พันธุ์อีดอแซ่บๆ กันนะเนาะพี่น้อง เนี่ย เข้ามาง่ายๆ จอดรถง่ายๆ เลย เห็นไหมเนี่ย ที่ว่างเปล่าแปลว่าเขาลูกค้ามารับเอาแล้วนะครับเนาะ แต่จะมีเสริมทัพจากพี่ๆ เพิ่นก็จะใส่รถสลอกซาเล้งมาเสริมทัพตลอดเลยเนาะ สำหรับพวกพืชผักของเรามีได้ตลอดเลยนะครับ เป็นที่บ้านเนี่ย ด่านม่วงคำของเราหมู่ 1 เด้เนี่ย จังหวัดสกลนครเนี่ย อำเภอโคกศรีสุพรรณของเรา บ่าวแอ๊ดได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งตามคำขอของ FC อีกแล้วนะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะ อีกแล้ว โอ้ย บ่าวแอ๊ดพาไปเบิ่งแน่ ช่วงนี้จะเป็นฤดูกาลเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะการปลูกผักพืชพันธุ์ผักสวนขอกสวนครัวเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ยมาได้เลยเห็นไหม เนี่ยมาสัมผัสจริงๆ มาคุยมาไถ่ถามเนาะครับ อยากได้สายพันธุ์ไหน สำหรับต้นมะละกอเนาะครับ หลากหลายสายพันธุ์ หรือว่าพืชผักต่างๆ เนาะครับเนาะ นี่เห็นไหม ที่เบอร์โทรบ้านป้าอกป้าเอม บ่าวแอ๊ดให้เนี่ย จะมีรถวิ่งเข้ามารับเนาะครับเนาะ พันธุ์ไม้จากที่นี่เลยเห็นไหม จะมาตลอดบ่ขาดสายได้พี่น้องเห็นไหม เนี่ย สุดยอดมากๆ เลยเนาะครับเนาะ เพื่อจะเอาสายพันธุ์ไม้ที่เพิ่นต้องการเห็นไหม เต็มรถเลยเห็นไหม เพิ่นจะมาหาที่นี่ เดี๋ยวบ่าวแอ๊ดจะพาพี่พาน้องเดินไปดูไปชมเนาะครับเนาะ แม่คงแม่ค้าตามออเดอร์เพิ่นก็จะมารับเอาเนาะครับ ต้นหมอกต้นไม้เนาะ เนี่ยสุดยอด เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็เพิ่นก็จะโละของเก่าออกปุ๊บที่ ลูกค้าเพิ่นมารับไปเลยไหมแต่จะทำที่พื้นที่ตรงนี้ไว้เนาะเนี่ยสุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะสายพันธุ์ต่างๆเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็คุณแม่เนาะครับเนาะที่บ่าวแอดเคยมา เยี่ยมมายามเพิ่นตลอดเนาะเดี๋ยวตรงนู้นเพิ่นก็จะเริ่มปรับปรุงเนาะครับเนาะเห็นไหมเตรียมเอาพันไม้ต่างๆเข้ามาเนาะครับเนาะเนี่ยสุดยอดเห็นไหมจะมี พืชพันธุ์ผักเนาะครับเนาะไม่ว่า มะละกอเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม พริกเนาะครับเนาะพี่น้องพาพี่น้องมาเยี่ยมมายามเนาะงามๆทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็น มะขอกมะเขือเนาะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับก็มีเนาะครับเนาะเห็นไหมพริกเนี่ยใครสนใจเนาะครับเนาะหลากหลายเห็นไหมคุณแม่เนี่ยเห็นไหมเพิ่นจะมาจัดแบบเนี้ยเนาะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็น มะละกอพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะฮอนหลอกฮอนแลนด์เนาะครับเนาะและก็พันธุ์แขกดอกแขกดำเนาะครับมะละกอเตี้ยเนาะครับเนาะอุ้ยสวยๆงามทั้งนั้นเลยสนใจเนาะครับเนาะที่บ้านด่านม่วงคำเนาะครับหมู่1เนาะครับเนาะตำบลบ้านด่านม่วงคำเด้พี่น้อง จังหวัดสกลนครของเราเนาะครับเนาะนี่บ่าวแอดมาเห็นไหมต้นเคไหมตัวอย่างต้นเค เคก็จะมีหลายสายพันธุ์เนาะครับเนาะเคแบบ ดอกสวยๆก็มีเนาะครับเนาะเคขาวก็มีเคชันบ้างเลยพี่น้องเนี่ยใกล้ฤดูทำบอกทำบุญแล้วก็จะมีต้นดาวโรงดาวเรืองพันธุ์แบบเนี่ยมาไถ่ถามเนาะครับเนาะอุ้ยหนูฉันจะเอา สายพันธุ์ตรงเนี้ยมาเนาะครับเนาะนี่เห็นไหมคุณแม่เนาะต่างๆเพิ่นก็รอรับเนาะครับเนาะ พี่ป้าน้าอาที่จะมาเนาะครับเนาะรับพันไม้เนาะครับเนาะที่สวนตรงเนี้ยเนี่ย แม่ๆทั้งหลายเนาะครับเนาะ ก็จะไปอยู่นี่เห็นไหมต้นกล้าเล็กๆเนาะครับเนาะต้นไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แขกดงแขกดำเนาะครับเนาะหรือว่าดำหนอกดำเนินมีเบิดเนาะครับให้เลือกเนาะเนี่ย ในพื้นที่ตรงเนี้ยเนาะครับเนาะจากอยู่ ของจังหวัดสกลนครของเราเนาะคุณแม่ต่างๆก็มานั่งเนาะครับเนาะ นี่ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับตรงนี้ก็คือ ลานเกษตรเนาะครับเนาะสำหรับคนที่ชอบในการเกษตรกรของเราเนาะ เนี่ยฤดูตรงเนี้ยตลาดสดชุมชนของเราที่บ้านด่านม่วงคำของเราเนาะครับเนาะไปเห็นแล้วไปก็ชอบเนาะครับเนาะบ่าวแอดลงคลิปทีไรไปก็มักเนาะครับเนาะนี่คุณแม่ของบ่าวแอด ดอกแคแดงที่บ่าวแอดถ่ายทำให้ดูก็สวยเนี่ยแม่ค้าก็มีแต่คนสวยๆเนี่ยมีผู้จบผู้งามเนาะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมคุณแม่สวัสดีครับเนี่ยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะพันไม้ของเราที่ F ส่ง FC เนี่ยคุณแม่เนี่ย ดาราของบ่าวแอด
จ้า
ตามเบอร์โทรพี่อกพี่เอมเนาะครับเนาะที่บ่าวแอดให้ไว้ทักทายถ่ายถามมาได้อยากได้สายพันธุ์ แบบไหนเนาะครับพืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ยืนตอกยืนต้นตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่าเห็นไหมหลากหลายสายพันธุ์ที่บ่าวแอดได้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมจากต่างประเทศเพื่อกับโอ้ยบ่าวแอดคือเห็นคือคักแท้เนี่ยอยู่ไซแบบเนี้ยทางกรุงเทพจังหวัดอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงไม่ว่าสกลนครนครพนมของเราเนาะครับมุกดาหารมาแวะเวียนไถ่ถามกันได้เยอะแยะไปหมดทำกันเป็นสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะครับเนาะบ่าวแอดก็อยากแนะนำอยากให้พี่ป้านาหาเห็นสำหรับคนที่ชอบในการทำเกษตรนะครับเห็นไหมพืชพันธุ์ผักเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฮอนหลอกฮอนเลนแขกดอกแขกดำหรือนู่นเนี่ยเพิ่นจะทำ ต้นกล้าไว้สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับเนาะเพาะพันธุ์เองมาที่นี่จบที่เดียวนะครับเนาะบ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องมาครั้งที่ 4ที่5เลยเนาะบ่าวแอดมาตามคำขอของแฟนๆมาเห็นคุณแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน บอกว่าราคาถูกๆมาที่นี่โอ้ยไปคุยบอกมาจากช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับโอ้ยคุณแม่บอกจัดให้เลยทั้งแถม ทั้งอันให้เนาะครับเนาะและถ้าเขาขอหรือว่านั่นแม่ค้าใจดีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ว่าแต่จะเป็นพืชพันธุ์ผักสวนครัวนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพี่ธวัชชัยพันไม้นี่ก็จะเป็นพวก ไม้ ผล ต่อกิ่งตอนไม้ใหญ่นี่ที่บ่าวแอดเคยได้ลงให้ดูอีกมีหมดบ่าวแอดก็มาใช้บริการที่นี่เนาะครับเนาะ ตรงที่ ตลาด ชุมชนของเราพันไม้ชุมชนของบ้านด่านหมู่หนึ่งของเราเนาะครับบ้านด่านม่วงคำเนาะจังหวัดสกลนครของเราโอ้โหเนาะครับเนาะอันนั้นก็จะเป็นพนักงานขายของโรงงานน้ำแข็งเกียรติแขกของเราก็มาถึงที่แล้วบ่าวแอดก็มารอตั้งนานเนาะครับเนาะลูกน้องบ่าวแอดก็มาแล้วเนี่ยเห็นไหมสุดยอดมากๆเลยนะครับเนาะในการที่ใครชอบนะในแนวการทรงเกษตรนี่ที่บ่าวแอดอยากไปหาให้เบิ่งสนับสนุนกันนะพี่น้องกินของไทยใช้ของไทยเพราะว่าอะไรเนาะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามอีกอาชีพหนึ่งนะครับเนาะนอกเหนือจากการเราจะไปดูที่การเลี้ยงหมูปงหมูป่าเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะทำไร่ทำนาตรงนี้คือเกษตรของเราเนาะเนี่ย บ่าวแอดก็จะพามาเห็นไหมสำหรับคุณแม่เพิ่นว่าเฮ็ดไว้ตรงนั้นเห็นไหมเขาจะจัดภูมิทัศน์ใหม่เนาะครับเพราะว่าจะมีลูกค้ามารับไปเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็จะเอาตัวอื่นมาเสริมให้ตลอดได้พี่น้อง ไม่ใช่ว่า จะเป็นแต่ก่อนที่บ่าวแอดมาวันก่อนนี่จะเยอะกว่านี้อีกแต่มีลูกค้ามารับเนาะครับเนี่ย ต้นตากงตากบก็มีเนาะครับใครขึ้นชอบนะเดี๋ยวจะไปดูที่พันไม้ที่บ้าน ล็อกของพี่ธวัชชัยพันไม้กันเนาะครับว่าเป็นยังไงเนาะครับเนาะเห็นไหมมะเขือเนี่ย สุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนี่ย เนี่ย บ้านด่านม่วงคำเด้พี่น้อง เนี่ย อำเภอบ้านด่านเนี่ย ใครสนใจเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยเห็นไหม ขาดไม่ได้ ทุกบ้านต้องมีเนาะครับเนาะ มะละกอเนาะครับเนาะ พันธุ์ต่างๆ พี่น้อง พันธุ์ตอกพันธุ์เตี้ย ฮอลหลอกฮอลแลนด์ เห็นไหม เนี่ย จะมีรถมารับบ้านพี่เอมอีกแล้วเนาะครับเนาะ พี่ป้าน้าอาเพิ่น ใครสนใจเนาะครับเนาะ ในการกระทำเกษตรเนี่ยเห็นไหม เพิ่นก็จะเอาไปมารับ เอามีรถส่วนตัวมารับไปเลยเนาะครับพี่น้อง เนี่ย เห็นไหม แม่คงแม่ค้าเนี่ย เพิ่นก็จะนับขึ้นไปเลยเนาะครับเนาะ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปดูบรรยากาศเนาะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหม ระหว่างรอพนักงานมา บ่าวแอดก็จะมา นี่เห็นไหม คุณแม่เนี่ย เพิ่นก็จะไปตามออเดอร์ เพิ่นจะมารับเอา เห็นไหม เนี่ย ไปตามที่ต่างๆ หรือว่าจัดบูธต่างๆ ของงานเกษตรเนาะครับเนาะ แถวบ้านเราเนาะ พี่ป้าเพิ่นก็จะเอาไปให้บริการอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะมารับตรงเนี้ยเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย บ่าวแอดจะพาพี่พาน้องไปดูพืชไม้ผลเนาะ เนี่ยคุณพ่อเพิ่นก็จะกลับแล้วเนาะ เพิ่นมาจัดเตรียมร้านค้าเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะกลับแล้ว อันนี้ก็พืชผลเนาะครับเนาะ ธวัชชัยพันธุ์ไม้ที่บ่าวแอดเคยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เห็นไหมเนี่ย มีหมดครบจบที่นี่ แม้แต่ที่เราแกงใส่หน่อไม้ ผักสะแงง ผักสะแงงนาเด้พี่น้องก็ปลูกได้เนาะครับ เห็นไหม ผักสะแงงนาที่เราไปใส่แกงหน่อหมกหน่อไม้เนาะ งามๆ สวยๆ งามๆ เบิดหอมๆ เนาะครับเนาะ นี่คือว่าผักสะแงงนาเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นส้มโอแดงเนาะครับเนาะ เห็นไหมเนี่ย ฝรั่งฝรั่งเนี่ยมีหมดเลยเนาะครับเนาะ กระถอกกระทันหรือว่าพุทราศอกพุทราเนาะครับเนาะ เนี่ย ใบสะระนงสะระแหน่มีเบิดเลยเนาะครับ เนี่ยใบสะระนงสะระแหน่นี่ค่ะ ราคาย่อมเยาเนาะครับ มาตรงนี้จบที่เดียวเนาะ นี่ไม้หมัก ที่ธวัชชัยพันธุ์ไม้เนาะครับเนาะ เนี่ย ลิ้นจี่ นพ. 1 ของเราก็มานะครับเนาะ นี่เห็นไหม เยอะแยะ บ่าวแอดก็ อุ้ย เอาไปปลูกที่ลูกดกมากเนาะครับเนาะ บ่าวแอดเคยเอาไปปลูกแล้ว เนี่ยมารับที่นี่แหละ เห็นไหม ตามเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยเนาะครับ พี่ป้าน้าอาที่สนใจเนาะครับเนาะ พืชพันธุ์ไม้เนาะครับเนาะ นี่ธวัชชัยพันธุ์ไม้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเข้าไปดูมะพร้าวน้ำหอกน้ำหอมเพิ่นก็มีเนาะครับเนาะ เนี่ยมะพร้าวน้ำหอกน้ำหอม มะพร้าวเตี้ย อู้ย บ่เคยผิดหวัง บ่าวแอดมาเอาที่นี่แล้วก็คือไม่เคยผิดหวัง เนี่ยไม่ใช่ต้นมะยมนะครับเนาะ แต่จะเป็นต้นตะลิงปิงที่ใครชอบๆ ที่บ่าวแอดชอบกินเนาะ ตะลิงปิงเอาไปปลูกเนี่ย บ่าวแอดก็มารับที่นี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพุทรา น้องน้อยนงน้อยนา ต้นพริกถอกพริกไทยเนาะครับเนาะ เนี่ย ต้นชมพู่แดงเนาะครับ ก็มีเห็นไหมเนี่ย มีหลากหลายเนาะครับพี่น้อง เพิ่นมาเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะครับ มะม่วงมันฟ้าลั่นนี่ก็มีนะครับเนาะมะคงมะขามบกขามหวานเห็นไหมเนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับต้นไม้แถวเนี้ย บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมนะครับเนาะมาดูนะครับเนาะอันนี้ก็คือ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็จะทำแบบนี้เห็นไหมเป็นเพิงของใครของมันที่ตอนนี้เพื่อนก็จะให้ คนในหมู่บ้านนะครับทำล็อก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 ไว้คนละล็อกคนละล็อกนะครับเนาะราคาย่อมเยา ให้ บำรุงนะครับเนาะที่ตรงเนี้ยนะครับเนาะในบ้าน ด่านม่วงคำหมู่1นะครับเนาะ ตำบล ด่านม่วงคำเนาะครับเนาะแล้วก็อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยพี่น้องเห็นไหมต้นพริกไทยดำเนาะครับเนี่ย บัดนี้บ่าวแอดก็สีอำลาพาจากกันเด้อพี่น้องพามาเที่ยวที่บ้าน ด่านม่วงคำหมู่1ตำบลบ้านด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครเรียบร้อยนะครับมาดูเนาะครับมาชมเห็นไหมมีแต่พันไม้สวยๆทั้งนั้นใครสนใจนะครับเนาะที่นี่จบที่เดียวนะครับเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับเนาะเกี่ยวกับปลูก ไม้ยืนตอกยืนต้นหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้พืชผักสวนครัวของเรานะครับมาที่นี่จบที่เดียวนะครับเนาะที่บ้านด่านม่วงคำหมู่1ตำบลบ้านด่านม่วงคำนะครับเนาะการเพาะพันธุ์ไม้นะครับเนาะมีหลากหลายให้เลือกนะครับเนาะสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม ที่จังหวัดสกลนครอีกที่หนึ่งที่บ่าวแอดจะขอแนะนำมากันเยอะๆนะครับเนาะหลากหลายสายพันธุ์ที่พืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนตอกยืนต้นไม้ ที่เราจะไปปลูกมะม่วงมะคงมะขามหรือว่าส้มอกส้มโอเยอะแยะไปเบิดเลยนะครับเนาะมาที่นี่นะครับเนาะราคาย่อมเยาสำหรับเกษตรกรท่านใด สำหรับคนที่ขี้ค้านเพาะพันธุ์เองนะครับมารับที่นี่จบเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมถูกๆเองไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นมะละกอนะครับนี่เห็นไหมฮอนดอกฮอนเลนนะครับเนาะแขกโดงแขกดำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนี่ยขาดไม่ได้สำหรับคนอีสานถูกๆเองนะครับเด้อบัดนี้บ่าวแอดก็จะขออำลาพาจากนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับเนาะบุญยูสู้ค้ำรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมสุขคู่สุขคนนะครับเนาะในการที่เราทำอะไรแล้วทำไปแล้วมีความสุขจัดไปเลยพี่น้องไปเลยเด้อหักหลายแพงหลายรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเนี่ยอากาศเริ่มจะหนาวเย็นแล้วเปลี่ยนถ่ายฤดูแล้วนะครับนอกจากฝนมาเป็นหนาว รักษาสุขภาพกันสบายดีมีสุขอยู่ดีมีแหงครับ ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยเด้อเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู่อ้อมอกอ้อมใจนะเพื่อเก่าไปแล้วครับ